ของภาษามนุษย์ ความร้องโหยหิวของร่างกายนั้น ไม่ได้เกิดจากบัญญัติทับศัพท์ที่เด็กทารกรู้ว่านั่นคือความหิว นั่นคือความต้องการอยากที่จะกิน มีแค่สัญชาตญาณ ที่จิตจะรู้ว่านั่นคือความหวาดกลัว นี่คือความหิว นี่คือความ สิ่งที่ เรียกร้องต้องการความอบอุ่นและปลอดภัย ทารกไม่ได้รู้บัญญัติ ไม่ได้รู้สิ่งที่เราเรียกว่าความหวาดกลัว ไม่ได้รู้สิ่งที่เราเรียกว่าหิว แต่รู้โดยสัญชาตญาณ สิ่งนี้เป็นความผิดอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ เราโต้แย้งกับเปรียญธรรมตรงที่ว่า คนเรารู้ ธรรมะของพระพุทธองค์ได้ โดยสัญชาตญาณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้บัญญัติ ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้พระไตรปิฎกทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นคนแก่ตาสีตาสา อ่านหนังสือไม่ออกแต่